สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอเต้อีกครั้งนะคะ กับช่องของเรา Drtae Usanee นะคะ ช่องที่นำเสนอสาระดีๆ เพื่อให้คุณสวยสุขภาพดีอย่างฉลาดค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หมอด้วยนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสเนี่ยนะคะมาทำคลิปนี้เนื่องจากว่ามีภารกิจเร่งด่วนนั่นก็คือ แปลงโฉมคุณแม่หรือว่า makeover คุณแม่ของหมอนั่นเองค่ะ คลิปนี้เนี่ยกำเนิดได้เนื่องจากว่าแม่หมอเนี่ยจะต้องไปงานแต่งงานลูกสาวของญาติสนิทของเรานั่นเอง ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้า ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคือแม่หมอก็คือกลัวมากไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำสวยไม่ได้บำรุงผิวหน้าอะไรเลยนะคะ ในผู้หญิงวัยกำลังจะ 70 เนี่ยนะ ความโรยราเนี่ยมันมาเร็วมากในระดับไตรมาสต่อไตรมาสคือความเปลี่ยนแปลงในแต่ละ 3 เดือนเนี่ยไปอย่างรวดเร็วมาก ภารกิจวันนี้หมอจะฟื้นหน้าคุณแม่อย่างเร่งด่วนทำอย่างไรได้บ้าง ไปติดตามชมคลิปในวันนี้กันค่ะ มาดูที่หน้าแม่กันก่อนเลยค่ะ เราก็จะแบ่งงานที่จะต้องทำเนี่ยออกเป็น 2 ส่วนนะคะ อันที่ 1 การฟื้นความโรยรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยร่องต่างๆ ความหย่อนคล้อยนะคะ และงานที่ 2 ก็คือการปรับโฉมนะคะ ไม่ว่าจะใช้เมคอัพนะคะ การแต่งใดๆ เพื่อให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นเนาะ ในส่วนของงานบูรณะความโรยราเนี่ยเราก็จะแก้ตั้งแต่ผิวเลยนะคะ ในเรื่องของจุดรอยดำรูขุมขน texture fine line ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ซึ่งแก้หรือว่าปกปิดไม่ได้ด้วยการใช้เมคอัพนะคะ งานผิวจริงๆเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยรอยดำเนี่ยมันสามารถปกปิดได้ด้วยคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือการที่เราจะต้องโบกผิวให้หนามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในคนสูงอายุซึ่งผิวแห้ง แล้วร่องหรือรอยบนผิวเนี่ยก็เยอะเนี่ยนะคะทำให้ยิ่งไปเน้นปัญหาริ้วรอยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มเมคอัพเนี่ยมันไม่ได้ซึมเข้าผิวนะคะ มันแค่ฉาบอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มความหนาของผิวที่มีต่อร่องสังเกตคนที่โบกหน้าหรือว่าแต่งหน้าเยอะมากๆ จะสังเกตเห็นริ้วรอยรูขุมขนร่องต่างๆ ชัดขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการฟื้นสภาพผิวไม่ว่าจะทำให้รูขุมขนดีขึ้น fine line ดีขึ้น หรือความชุ่มชื้นของผิวดีขึ้นนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาตรงจุดนี้ แต่งหน้าแบบงานผิวได้นะคะ ไม่ต้องโบก ซึ่งผิวของแม่ก็จะมีปัญหาเม็ดสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น lentigines นะคะ มีฝ้าอยู่จางๆ มีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรูขุมขนริ้วรอย fine line นะ ซึ่งถ้าใครได้เคยดูคลิปนะคะ ที่หมอได้ทำเกี่ยวกับ วิธีในการรักษาฝ้านะคะ แล้วก็เลเซอร์ในการที่ใช้ในการรักษาฝ้าเนี่ย หมอเคยได้อธิบายไปแล้วนะคะ ถึงกลไกในการรักษาปัญหาเม็ดสีนะคะ โดยเลเซอร์ที่หมอเลือกก็คือในกลุ่ม Picosecond Laser นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น gold standard นะคะในการรักษาปัญหาเม็ดสีในปัจจุบัน ซึ่งตัวที่หมอเลือกก็คือเจ้าตัว PicoSure นะคะหรือ 755 Alexandrite Picosecond Laser นะคะด้วยความจำเพาะเจาะจงของความยาวคลื่นที่มีต่อเม็ดสี และในคราวเดียวกันมันสามารถกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องรูขุมขนแล้วก็ fine line ไปในคราวเดียวกันค่ะ ซึ่งเนื้อหาโดยละเอียดเนี่ยหมอเคยได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ แปะลิงก์เอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากฟังนะคะ แบบละเอียดนะ หรือกลับไปทบทวนเนี่ยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปทบทวนได้ค่ะ เราใช้ PicoSure นะคะในการปรับสีผิวแล้วก็ช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ ถึงแม้ว่าใน 3 สัปดาห์จะยิงได้เพียง 1 ครั้งนะคะ ก็ทำให้ผิวใสขึ้นในระดับหนึ่งทีเดียวแล้วก็ได้เรื่องรูขุมขนอีกนิดหน่อยด้วยเนาะ แล้วหมอก็ให้แม่นี่กลับไปทาครีมต่อนะคะ เพื่อเสริมในของการทำเลเซอร์นะ เพื่อให้ผลในระยะเวลา 3 สัปดาห์เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยครีมที่ให้นี่ก็เน้นในแง่ของการช่วยเรื่องควบคุมเม็ดสีนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยรูขุมขนเนาะใช้เสริมกันก็ทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ โดยตัวที่ให้ก็จะมี A25 นะคะ Moistific นะคะ Pigment และก็ Niosome TXA ค่ะ อย่างเจ้า Moistific เนี่ยนะคะ เป็น Moisturizer เนี่ยนะที่มีครบอยู่ในขวดเดียวนะคะ ซึ่งมันจะมีส่วนประกอบของ Hyaluronic Acid เนาะ ซึ่งเวลาดูดน้ำเข้าไปในผิวช่วยทำให้ plump ผิวก็ดูตึงขึ้นนะคะ แล้วก็มี ceramide นะ ซึ่งเป็นไขมันซึ่งปกติแล้วในคนอายุเยอะก็จะสร้างได้น้อยลง หรือในคนผิวแห้งเนี่ยก็จะสร้างได้น้อยลงนะคะ ซึ่งพอผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ มันก็จะดู plump ดูอิ่มขึ้นนะคะ fine line เนี่ยก็ดีขึ้นรูขุมขนโดยรวมก็จะดูดีขึ้นไปด้วย เวลาแต่งหน้าก็แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งใน Moistific เองก็จะมีเจ้าตัว niacinamide นะคะ ซึ่งตัวมันช่วยปลอบประโลมผิว และมีผลในการช่วยลดเม็ดสีด้วยค่ะ ในส่วนของกลุ่มลดเม็ดสีหรือ whitening เนี่ยเราก็จะให้เป็น pigment นะคะ แล้วก็ตัว Niosome TXA ซึ่งทั้ง 2 ตัวก็มีกลไกนะคะ มีสารที่ช่วยในการลดเม็ดสีใน mechanism ต่างๆ เพื่อความสามารถในการควบคุมการทำงานหรือการสร้างเม็ดสีได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีให้ A25 อย่างที่บอกตัวนี้เป็นวิตามิน A รูปออกฤทธิ์นะคะ ซึ่งนอกจากจะมีผลเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ในผิวแล้วนะคะ มันยังเป็น penetration enhancer ช่วยให้ครีมที่เราทาไปก่อนหน้านี้ค่ะซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็คือในกลุ่ม whitening นั่นเอง โดยรวมก็คือได้ทั้ง fine line รูขุมขน แล้วก็ควบคุมเม็ดสีค่ะ แต่การทาครีมลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็เลเซอร์เนี่ยมันจะช่วยในส่วนของ fine line หรือว่ารอยตื้นๆที่อยู่บนผิวเนาะ มันจะไม่สามารถที่จะช่วยปัญหาซึ่งเกิดจากริ้วรอย ซึ่งเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่มากกว่าปกตินะหรือ wrinkle on motion คือเวลาเราแสดงสีหน้าแล้วมีริ้วรอย เช่น ยิ้มแล้วมีตีนกาขมวดคิ้วแล้วมีเส้นระหว่างคิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ทำงานเยอะกว่าปกติ เพราะฉะนั้นการทาครีมเพื่อหวังผลให้ริ้วรอยซึ่งเกิดจากการขยับเนี่ยหายไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ครีมเนี่ยมันลงไปได้แค่ชั้นผิวหนังตื้นๆเท่านั้นเองไม่สามารถลงไปถึงชั้นกล้ามเนื้อได้นะคะ ซึ่งริ้วรอยพวกนี้มันเกิดจากการแสดงสีหน้ามากๆนะคะ มีการใช้กล้ามเนื้อบนใบหน้าที่มากกว่าปกติ ร่วมกับถ้ามันเกิดอยู่บนผิวนี่นะคะ ที่มันการลดลงของคอลลาเจนนะคะ ก็จะทำให้ร่องนั้นลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในการแก้ปัญหานี้เราต้องใช้ botulinum toxin นะคะ ซึ่งช่วยในการคลายกล้ามเนื้อก็จะทำให้ริ้วรอยประเภทนี้นี่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งนอกจากผลในการลดริ้วรอยจากการขยับแล้วเนี่ยนะคะ botulinum toxin เนี่ยนะคะยังสามารถที่จะนำมาใช้ในการ lifting หน้าได้ด้วยค่ะ แต่มันเป็นการลิฟต์ในชั้นตื้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหมาะในคนที่มีปัญหาหย่อนคล้อยไม่มากนะคะ ซึ่งในกรณีแม่หมอเนี่ยจะพบว่ามันมีดีกรีของความหย่อนคล้อยเนี่ยที่มากพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นลำพังเนี่ยจะใช้แค่เพียง botulinum toxin ในการลิฟต์หน้าเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอะไร เราจำเป็นต้อง tighten หรือว่ากระชับหน้าของแม่ จริงๆแล้วปกติเนี่ยนะคะในการกระชับผิวเนี่ยนะคะ first line หรือว่าอันดับแรกที่หมอจะเลือกใช้ในการกระชับผิวก็คือ Ultherapy หรือว่า Ulthera นะคะที่การกระตุ้นในความสามารถของผิวเราในการซ่อมผิวนะคะทำให้ผิวสุขภาพดีมีการกระชับมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าแม่เนี่ยจะอายุมากแล้วเนี่ยนะคะการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยอาจจะได้ไม่ดีเท่ากับเด็ก แต่ว่ามันก็ทำให้สุขภาพผิวดี แต่วันนี้มันคือไม่ทันนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาเพียงแค่ 3 สัปดาห์ ปกติการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยต้องใช้เวลา at least อย่างน้อย 1 เดือนนะคะ แล้วก็ผลเนี่ยจะมีมากขึ้นเนี่ยก็คือสวยเป๊ะสุดอะตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาแค่ 3 สัปดาห์คือไม่ทันนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าเมื่ออายุเยอะขึ้นเนี่ยนะคะ ความหย่อนคล้อยมันมีมาก บวกอายุที่มากเนี่ยการกระตุ้นก็ทำให้สร้างคอลลาเจนได้อาจจะไม่มากพอ เพราะฉะนั้นผลที่เล็งเห็นเนี่ยหนึ่งช้ากว่า แล้วก็อาจจะได้ไม่เป๊ะเท่า เพราะเราต้องการแรงนะคะในการโอบอุ้มเนื้อเยื่อที่มันคล้อยเนี่ยขึ้นไปมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เราต้องการอะไรที่ quick fix นะคะ แล้วก็ได้ผลค่อนข้างชัดเจนเนี่ยนะคะ สิ่งที่หมอเลือกในวันนี้ก็คือการร้อยไหมหรือว่า threadlifting นั่นเองค่ะ ซึ่งไหมในท้องตลาดนี้ก็มีเยอะแยะมากมายมากๆจนคนเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการตั้งชื่อให้มีความแตกต่างไปจากคลินิกอื่นด้วยเนาะ มันก็ทำให้คนเนี่ยค่อนข้างสับสนว่า เอ๊ะ ไหมอะไร แล้วก็มีการออกมาใหม่เรื่อยๆค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าจะให้แบ่งเนี่ยไหมเนี่ยเราแบ่งได้หลายแบบ ถ้าเราแบ่งจากวัสดุที่ใช้ในการทำไหมเนี่ยนะคะเราก็สามารถแบ่งได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็คืออันที่หนึ่งในกลุ่มไหมละลายได้นะคะ หรือ absorbable thread นะคะ และกลุ่มที่2ก็คือในกลุ่มไหมไม่ละลายนะคะ หรือ non absorbable thread นะคะ หรือเป็นไหมที่อยู่ถาวรนั่นเอง ปัจจุบันการร้อยไหมเนี่ยนะคะ ไหมประเภทที่ไม่ละลายหรือว่าที่มันอยู่กับเราถาวรเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่นิยมแล้วนะคะซึ่งส่วนประกอบหลักจะเป็นพวกไนลอนเป็นโพลิเมอร์นะคะที่ไม่สลายได้ด้วยกระบวนการต่างๆในร่างกายก็คือใส่เข้าไปแล้วก็อยู่ถาวรเมื่อ 7-8 ปีก่อนหมอก็ได้ใช้ไปพอสมควรนะเนาะเนื่องจากว่าตัวมันมีผลในการยกอยู่ค่อนข้างนานแต่นานยังไงก็ไม่ forever นะคะมันก็มีอายุการใช้งานของมันค่ะเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะคะเนื้อเยื่อที่มันไปแขวนอยู่นี่นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่หมอเคยได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะว่า aging เนี่ยนะคะทำให้ผิวแล้วก็โครงสร้างของหน้าเรามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ผิวหนังไขมันเอ็นหรือแม้กระทั่งชั้นกระดูกเลยก็ตามเพราะฉะนั้นจุดที่มันใช้ในการแขวนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้เนี่ยกล้ามเนื้อที่อยู่โดยรอบนะคะหรือกล้ามเนื้อรอบๆในส่วนที่เราแขวนมาอยู่มันก็มีการขยับอยู่ตลอดอย่างเช่นเวลาเรายกแก้มเนี่ยนะคะมันก็มีการใช้ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มการเคี้ยวหัวเราะเนี่ยนะคะการขยับมากๆเนี่ยทำให้เกิดการหวานหรือว่าเกิดการหลวมของไหมที่เราใส่เข้าไปนั่นเองในที่สุดมันก็ไม่สามารถที่จะยกได้เหมือนเดิมนะคะและนอกจากนี้เมื่อเราไม่สามารถที่จะเอามันออกได้นะคะการที่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในร่างกายร่างกายเราจะมีกลไกในการล้อมด้วยคอลลาเจนหรือพังผืดนะคะบนใบหน้าก็ทำให้มีพังผืดอยู่บนใบหน้าคงค้างอยู่เนื่องจากสิ่งแปลกปลอมนั้นไม่สลายและก็ไม่สามารถเอาออกมาได้ค่ะและถ้าเกิดผลข้างเคียงนะคะก็ทำให้แก้ไขลำบากนั่นจึงทำให้ปัจจุบันนะคะไหมประเภทนี้ได้รับความนิยมน้อยมากค่ะฉะนั้นตอนนี้ไหมชนิดที่คนนิยมทำกันมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า absorbable thread นะคะหรือว่าไหมที่ละลายได้ซึ่งเป็นกลุ่มวัสดุนะคะที่เราใช้ในการผ่าตัดนะคะในการเย็บเส้นเลือดเอยนะคะซึ่งมีอุบัติการในการเกิดการแพ้เนี่ยต่ำมากนะคะโดยตัวที่พบบ่อยแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือในกลุ่มของ PDO นะคะซึ่งย่อมาจาก polydioxanone เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ย ถูกนำมาใช้นานมากแล้วนะคะซึ่งช่วงแรกๆก็จะมาเป็นไหมเส้นแบบเล็กๆเป็นพวก monofilament เนาะ แล้วก็ตัวใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมแต่ก็มีราคาสูงเพิ่มมากขึ้นนะคะก็คือ PLACL นะคะ Polylactide นะคะ Caprolactone นะซึ่งก็มีข้อเด่นก็คือทำให้ตัวมันเนี่ยสลายตัวได้ช้านะคะเพื่อให้ความสามารถในการโฮเนื้อเยื่อหรือโฮทิชชูอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นซึ่งบริษัทเขาก็เคลมว่าสามารถอยู่ได้นานถึง2ปีเลยทีเดียวค่ะทีนี้เรายังสามารถแบ่งไหมได้อีกนะตามจุดเกาะเนาะซึ่งมันมีความสำคัญอย่างไรมันมีความสำคัญถึงประสิทธิภาพในการ ยกผิว เพราะว่าลักษณะ mechanic ของไหมนะคะ กลไกการยกของไหมมีผลนะคะกับการยกผิวหรือการกระชับผิวที่แตกต่างกันค่ะ อันแรกนะคะก็แบ่งตามจุดเกาะนะคะก็คือเป็นลักษณะ floating type หรือว่าไหมแขวนลอยนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยฮิตกันมากเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นภาพจำของใครหลายๆคนนะคะสำหรับการร้อยไหมนะว่ามีการปักเข็มๆทั่วหน้าเลยหลายสิบเข็มนะคะ เหมือนคล้ายๆ Hellraiser ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งไหมที่ใช้จะเป็น monofilament นะคะของPDO เนี่ยนะคะ ซึ่งมีขนาดเล็กเท่าๆกับเส้นผม แล้วก็ปักสานๆกันไปทั่วหน้าสำหรับหมอแล้วนะตอนนี้แทบไม่มีที่ใช้เลย เนื่องจากว่ามันไม่มีจุดเกาะที่ชัดเจน การสานไหมตื้นๆ โดยที่ไม่มีจุดเกาะเนี่ยผลเรื่อง lifting เนี่ยไม่ต้องพูดกันว่ามันไม่ได้เรื่องการยกกระชับหน้านะคะ มันจะได้ในผิวชั้นตื้นๆ ซึ่งก็ไม่ต่างจากการทำเลเซอร์เนาะและการที่เราจะต้องใส่ไหมเส้นเล็กๆเนี่ยเพื่อให้มันมีผลกระชับอะไรสักนิดสักหน่อยเนี่ยนะคะจำเป็นต้องใช้ไหมปริมาณเยอะ ซึ่งก็จะต้องทิ่มเข็มปริมาณเยอะ ซึ่งก็เสี่ยงเขียวช้ำนะคะ เสี่ยงติดเชื้อ และเนื่องจาก PDO ที่มีขนาด diameter เล็กมากเนี่ยนะคะ มันจะถูกสลายด้วยปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสในผิวเนี่ยนะภายในไม่เกิน 3 เดือน คือยังไม่ทันจะเห็นผลลิฟต์ชัดเจนเลย สลายหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยหมอแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะตอนนี้นะคะ ส่วนในกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มที่เลือกเป็นกลุ่มหลักนะคะ นั่นก็คือ anchoring type หรือว่า suspension type นั่นเองก็คือมีจุดเกาะชัดเจน จุดไหนที่เป็นจุดเกาะชัดเจน จุดที่มีเนื้อเยื่อที่ไปต่อจนถึงกระดูกนะคะ พวกที่เป็นเขาเรียก true ligament หรือว่าเอ็นจริงๆเนี่ยนะคะอย่างแถวๆโหนกอย่างนี้นะคะ อยู่บริเวณขมับแบบนี้เป็นต้น ซึ่งจุดเกาะที่ชัดเจนที่แน่นเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การดึงหรือการยกเนื้อเยื่อของเราเนี่ยเป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆ แล้วในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีใช้กันมานานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยก่อนก็มีใช้เนี่ยนะคะ อย่างกลุ่มของ Silhouette Lift Silhouette Soft นะคะ ซึ่งก็ได้ผลดีมากเลย แต่ปัญหาก็คือบริษัทที่นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยเขามีปัญหากับบริษัทแม่เนาะนะตอนนี้ก็เลยยังไม่มี distributor นะคะ ที่จะจัดจำหน่ายในประเทศไทยตัวนี้เลย ตอนนี้ไม่มีให้ใช้เคยมีได้ใช้มาก่อน แล้วตอนนี้ก็ถูก นำกลับไปแล้วก็ไม่มีให้ใช้นะคะณตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยนะคะ suspension thread ที่เราใช้แล้วก็ได้ผลดีตอนนี้ก็คือเป็นไหมจากอิตาลีที่ชื่อว่า Deffinesse Thread นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นเรียก convergent bidirectional ก็คือไหมมี 2 ทางนะคะก็จะดึงเนื้อเยื่อด้านล่างขึ้นไปกองด้านบน ก็คือมีการ move เนื้อเยื่อทิชชูนะคะจากบริเวณหนึ่งไปอีกบริเวณหนึ่งด้วย mechanic ของไหมเราจะมีเข็มเนี่ยติดมาที่ปลายสองข้างเรียกว่า double needle นะคะทำให้การสอดใส่ไหมเนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยลักษณะ mechanic ของไหมเนี่ยก็คือดันเนื้อเยื่อขึ้นไปด้านบน โดย ตลอดเส้นเนี่ยก็จะมีเป็นก้างปลาหรือเรียกว่าคอกตลอดเส้นนะคะตามความยาวของเจ้าตัวไหมนะคะเพื่อช่วยในการเกาะเกี่ยวเนื้อเยื่อขึ้นไปโอบจับเนื้อเยื่อได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งข้อดีของไหมประเภทนี้ก็คือมีจุดเกาะที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะซึ่งทำให้ผลของการคงอยู่ในการลิฟต์เนี่ยอยู่ได้ค่อนข้างนานบวกกับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยนะคะเป็น PLACL อย่างที่บอกว่าตัวมันเนี่ยใช้เวลาในการสลายค่อนข้างนานนั้นผลของการยกก็เลยอยู่ค่อนข้างนานนะคะแต่อาจจะมีข้อเสียได้บ้างในคนที่ผิวบางนะคะโดยไหมประเภทนี้มันจะมีเขาเรียกก้างปลาเนี่ยไปตลอดเส้นก็มีโอกาสที่จะเกิดจุด dimple หรือจุดบุ๋มได้ในช่วงแรกๆค่ะและในกลุ่มที่3นะคะไหมประเภทนี้ก็จะแตกต่างไปอีกเนี่ยนะคะลักษณะ variant นี้ก็คือ mesh lift หรือว่าไหมโครงตะข่ายนะคือโดยหลักการมันจะต่างกับ suspension นะคะไหมตัวนี้จะเป็นไหมทางเดียวนะหน้าตาจะมาเหมือนคล้ายๆกระสวยก็คือมีโครงตะข่ายอยู่ด้านนอกแล้วก็คือมีไหมก้างปลาเนี่ยอยู่ด้านในนะ ตัว fixation หรือตัวจุดเกาะของเขาเนี่ยนะคะเป็น soft anchoring คือไม่ได้เกาะกับเนื้อเยื่อที่แข็งหรือจุดเกาะที่แน่นมากนะคะใช้เป็นการเหน็บกับเนื้อเยื่อ soft tissue แต่เขาเน้นจุดที่ต่างกันเขาเน้นลักษณะของโครงตะข่ายเนี่ยเพื่อให้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยมุดเข้าไปเขาเรียก ingrowth ของเนื้อเยื่อของเราเข้าไปเนี่ยนะคะเพื่อให้เกิดการสร้างคอลลาเจนมีพื้นที่สัมผัสกับผิวเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วเวลาการใส่เนี่ยเราใส่ไหมหลายๆเส้นเนี่ยนะคะเพิ่มพื้นที่สัมผัสทำให้เกิดคอลลาเจนเนี่ยนะคะเข้ามาในแนวเนี่ยเหมือนดึงหน้าให้มันดูกระชับขึ้นแน่นขึ้นเล็กลงอ่ะเหมือนดึงทิชชูเข้าในแนวนี้ซึ่งถ้าเราเทียบในแง่ของการยกนะคะเส้นต่อเส้นระหว่าง suspension thread ในกลุ่ม2กับตัวไหมโครงตะข่ายเนี่ยนะคะแรงดึงในกลุ่ม suspension thread เนี่ยทำได้ดีกว่า แต่มันยกกันคนละแนวนะ suspension thread เนี่ยมันจะยกแบบแนวนี้นะคะส่วน mesh เนี่ยจริงๆแล้วแนวนี้เขาก็ยกได้เหมือนกันนะแต่เขาจะเด่นในแง่การดึงเนื้อเยื่อเข้าไปให้มีความแน่นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราเลย apply เอาประโยชน์เนี่ยนะคะของไหม2ประเภทเนี่ยมาใช้กันในวันนี้นะคะเพื่อได้ผลเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะในวันนี้เราก็จะยกทั้งแก้มนะคะแล้วก็คิ้วของแม่ค่ะ นี่แบบนี้ชอบแบบนี้ไหม อยากเนาะ
แล้วไป อันนี้ไม่เอา
อย่างนี้ชอบกว่าไหม ตาโตขึ้นไหม
อืมมันโตขึ้น
อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาจุดหน่อยนะ นะ ชึบ ชึบ แบบนี้ชึบมีสองอันนะเราเป็นตรงไหนนะที่มีหน่อยนะ
อืม
โอเค อันนี้คือไหมอิตาลีนะคะ เป็น anchoring thread เนาะ หน้าตาก็คือมันจะมามีเป็นเขาเรียก bidirectional needle คือมีเข็ม 2 อันติดอยู่ เราจะเห็นเป็นไหมขาวๆ ถ้าเราส่องดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีก้าง เล็กๆ เนี่ยก้างตัวที่แบบว่าจะเกาะติดกับเนื้อเยื่อ เวลาเข้าไปในเนื้อเยื่อมันจะกางออกนะคะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือไหมอิตาลีนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นไหมโครงตะข่ายนะ อย่างที่บอกไปแล้ว อันนี้จะมีหลักการเป็น soft anchoring ลักษณะไหมจริงๆ ถ้าเรามาดูเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยโครงตะข่ายข้างนอก แล้วก็คือมีก้างด้านในนะคะ พอเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะคายออก แล้วก็มีพื้นที่เพื่อให้เนื้อเรามุดเข้าไปเนาะทั้งเนี่ยมันก็จะสร้างคอลลาเจนตามตลอดแนวของเส้นไหม นี่เป็นลักษณะที่ต่างกันนะคะ อันนี้หลังจากที่เราเนี่ยใส่ไหมเข้าไปแล้วนะคะ คือเราใส่ไหมบริเวณแก้ม แล้วก็บริเวณคิ้วยกคิ้วเนาะ สังเกตว่าไหมประเภทนี้จะไม่เหมือนไหมเส้นเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้น suspension thread จะดึงหน้าขึ้นไปเลยทันที อย่างน้อยๆเนี่ย 80% แล้วก็ผลที่เราต้องการจริงๆเนี่ยอีก 20% เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากคอลลาเจนเริ่มสร้างเนาะ อีกสักเดือนนึงจะยิ่งสวยกว่านี้ จะเห็นไหมว่าความต่างชัดเจนระหว่างข้างที่ไม่ได้ร้อยกับข้างที่ร้อยนะคะ
ทำหน้ากันทั้งหมดแล้วนะคะ ในส่วนของการปรับโฉมเนี่ยนะหมอก็จะแต่งหน้าให้คุณแม่นิดนึงนะคะ เพื่อให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ ในการไปงานค่ะ
อันนี้เราใช้อันนี้เป็นแทนรองพื้นนะคะ กันแดดเนาะ นะ
หวังว่าคลิปวันนี้ของหมอจะเป็นประโยชน์นะ สนุกสนุกไปกับหมอและก็แม่นะคะ ในการแบบ makeover แบบไม่เจ็บตัวมากนะคะ ไม่ต้องผ่าตัดก็สวยได้ แล้วก็ในระยะเวลาจำกัดเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง และเป็นแนวทางให้หลายๆคนนะคะ ในการเลือกนะว่าเราจะบำรุงหน้าเราจะดูแลผิวหน้าของเราอย่างไรนะอายุก็เป็นแค่เพียงตัวเลขนะคะ เราสามารถดูแลตัวเองได้ทุกช่วงอายุนะ ดีต่อใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดระฆังเตือนเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอเต้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ